เรียนท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ คณะทำงานชุดพิเศษของพรรคเพื่อไทย มาแถลงข่าวต่อพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมสสอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ มาพร้อมกับท่านสสทันตแพทย์หญิงศรียดาปาลิมาพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านสสวัชรพลขาวขำครับสส อุดรธานี พรรคเพื่อไทยแล้วก็วิปรัฐบาลนะครับ ท่านสสฟลุกนะครับมนัสนันท์หลีนวรัตน์สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเหนือสุดนะครับท่านสสดร.เทิดชาติชัยพงศ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดเชียงรายครับ ท่านที่เคารพครับ จากที่สื่อมวลชนได้กรุณาให้ความสนใจนะครับในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลรอบนี้ หนึ่งในประเด็นที่พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนสนใจก็คือเรื่อง องครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการระบุถ้อยคำในการประชุมทั่วไปของสสเพื่อไทย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ว่าห้ามสสป่วย ห้ามขาดห้ามสายห้ามตาย ฟังดูเสมือนหนึ่งว่า ทางท่านนายกหรือทางพรรคเพื่อไทยนั้น ตื่นตระหนกหรือไม่พร้อมซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเราสบายๆครับแล้วก็เคารพในการทำหน้าที่ของทุกฝ่ายเคารพ ในการทำหน้าที่ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของพรรคฝ่ายค้าน ผมขออนุญาตกราบเรียนครับว่า องครักษ์ ไม่มีครับเพราะองครักษ์อยู่จังหวัดนครนายกครับ ทีมของเราเนี่ยนะครับ เป็นทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุม ทีมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจะไปประท้วงอะไรนะครับเพราะอย่างที่ท่านสื่อมวลชนทราบนะครับว่าทุกครั้งของการประท้วงนั้น นอกจากพี่น้องประชาชนจะติดตามและถ้าการประท้วงนั้นไม่สมเหตุสมผลเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะตัดสินได้นะครับ ดังนั้นเราจะไม่ได้ตั้งธงในการไปประท้วงเยอะแยะอะไรนะครับแต่เราตั้งทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุม หมายความว่าข้อบังคับที่มักทำผิดอยู่บ่อยๆก็คือข้อ 9 ข้อ 29 ข้อ 69 ข้อ 71 ข้อ 76 ข้อ 175 และอีกหลายๆข้อ ดังนั้นกราบเรียนตรงนี้ครับว่าถ้าท่านอภิปรายตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ ทำงานด้วยพื้นฐานความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่มีใครลุกประท้วงแน่นอน เพราะเมื่อประท้วงเขาก็จะตัดเวลาไปนะครับตอนนี้สื่อมวลชนหลายคนก็บอกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้เนี่ยต้องเตรียมตักบาตรเช้าด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเริ่ม 5:30 มาถึงสภาก็อาจจะต้องมาถึงก่อนหน้านั้น ดังนั้นก็ขอกราบเรียนนะครับให้สบายใจว่าไม่มีชุดองครักษ์ไม่มีทีมคอยประท้วงครับถ้าท่านไม่ผิดข้อบังคับเนี่ยอภิปรายกันให้สบายๆอภิปรายยาวๆครับ เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีในการแถลงผลงานและสื่อสารนโยบายของรัฐบาลด้วยเช่นกัน ประเด็นต่อไปครับว่าทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมพรรคเพื่อไทยนั้นมีใครบ้างผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับบุคคลที่เป็นที่ปรึกษาผมใช้คำว่าที่ปรึกษาพิเศษของทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมก็คือนำโดย ท่านประยุทธ์สิริพานิช ท่านดร.สุทินคลังแสง ท่านสสนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ส่วนทีมพิทักษ์ข้อบังคับก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับยังมีอีกหลายท่านที่ถามถึงเช่นท่านสสชัยวัฒนาตินรัตน์มหาสารคามท่านสสนุชนาถ จากจังหวัดศรีสะเกษสสธีรชัยแสนแก้วนะครับและอีกหลายต่อหลายท่านเพียงแต่วันนี้เราส่งทีมพิทักษ์ที่เป็นส่วนหนึ่งมานำเรียนต่อพี่น้องประชาชน สิ่งที่ผมจะกราบเรียนต่อไปนะครับที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ว่าถ้าไม่ผิดข้อบังคับการประชุมนั้น ไม่มีการประท้วงอย่างแน่นอนครับเพราะเราเป็นชุดพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมแต่ผมตั้งข้อสังเกตประการแรกว่าฝ่ายค้านถึงวันนี้ เราไม่มั่นใจครับว่า ตกลงท่านอยากอภิปรายหรือไม่อยากอภิปราย ทำไมถึงตั้งคำถามแบบนี้ครับ เพราะว่าพฤติกรรม ส่งสัญญาณและส่งสัญลักษณ์ให้ได้เห็นจนนำไปสู่การตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าคนอยากอภิปรายเนี่ยอะไรที่เกิดปัญหา อะไรที่มันจะวุ่นวายต้องไม่ทำแต่ว่าเขาเลือกจะทำ เช่นกรณีของการไปใส่ชื่อบุคคลภายนอกที่ท่านประธานก็บอกว่าใส่ไม่ได้เขาก็จงใจใส่ ประธานให้เปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยนเอานาทีสุดท้าย เราจึงตั้งคำถามว่าหรือแท้จริงแล้วฝ่ายค้านไม่ได้อยากอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแต่หวังเพียงสร้างคอนเทนต์ และโปรโมทโฆษณา พรรคตัวเองสสตัวเองเพื่อหวังผลไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นี่เป็นคำถาม ประการที่สองเรื่องของความพยายามจะทำผิดข้อบังคับ คือเพื่อนสมาชิกหลายส่วนมองนะครับว่า หลังๆเนี่ยสสพรรคฝ่ายค้านบางคนต้องไฮไลท์ว่าบางคนนะครับ เป็นบุคคลที่พี่น้องประชาชนเคยได้ชื่นชม เคยได้เห็นการทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์แต่หลังๆเหมือน กินยาผิดซอง ตาขวางขวางปูดปูดปนปน ลักษณะพฤติกรรมเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นพฤติกรรมเถื่อนถอย หยาบคายหรือไม่ คือมันผิดไปจากท่วงทำนองแบบเดิมที่เคยทำงานอย่างสร้างสรรค์ดังนั้นเราจึงเฝ้าระวังและตั้งคำถามต่อด้วยนะครับว่าเอ๊ะหรือ ไม่ต้องการอภิปรายแต่หวังจะมาสร้างความวุ่นวาย และทุกครั้งที่สส พรรครัฐบาลสสพรรคเพื่อไทยทีมพิทักษ์ข้อบังคับลุกขึ้นประท้วงก็จะถูกตัด เวลาไปเรื่อยๆที่สุดก็จะไปสมวัตถุประสงค์ของเขาสมเป้าหมายก็คือจาก24 25และขอขยายไปถึง26วัตถุประสงค์ก็คือหวังสร้างคอนเทนต์เรียกคะแนนหรือไม่ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านพยายามทำในบางคนบางท่านนั้น ต้องบอกว่า ไม่ได้กินพวกเราแล้วครับเรารู้ได้คิดทันพวกท่าน ดังนั้นจึงเปิดตัวนะครับทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมของพรรคเพื่อไทย และในทีมของเรานะครับจะไม่ได้มีการแบ่งเป็นชุดเป็นอะไรครับทุกคนพร้อมทำงานตลอด24ชั่วโมงบนพื้นฐานของความเคารพนะครับต่อการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านและต่อการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิ์ไว้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ ผมจะให้ท่านคณะกรรมการนะครับในทีมพิทักษ์ข้อบังคับท่านใดจะเพิ่มเติมนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีก็เชิญท่านสื่อมวลชน ถามได้นะครับ